มาตอนอัด เราอยู่กันในเกมซอมบี้แพนอีกแล้ว เสียงดังไปมาก ประมาณนี้เราจะได้ ออกไม่ได้ เราไปลุยกันต่อ เราไปลุยกันต่อเลย ที่เราถึงด่านที่ 22 ผมได้ตีซอมบี้ไปรัวๆไม่ได้ตีบอสหรอกตีซอมบี้ ช่างมัน สงสัยของพวกนี้มันจะไม่ได้หรอ ต้องทำไงดี โอ้ จะหาของแต่ละอย่างแล้วก็หาไม่เจอ
เออทีเดียวตายไปเลย
เบาๆดิ สิ่งที่เตรียมมาก็มีประมาณนี้แล้วเราก็จะ เจ้าหมอนี่ไปเรื่อยๆ
เพื่อ
ก็จะวางตัวนี้ พอเราวางตัวนี้เสร็จเราก็จะวาง เจ้า นี่
ตีโต้เป็น
เจ้านี่ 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 เจ้านี่
PVP
ต้องผ่านด่านพวกนี้ไปให้ได้ก่อน โอเคงบหมดแล้วไปต่อ วางไปเลย ปะเปาะ ปะเปาะ ปะแปะปะแปะสนุกใหญ่เลย ปะแปะ ปะแปะสนุกใหญ่เลยสุดท้ายก็ตายอ่ะ เอามาบังเฉย ไอ้พวกนี้ เอาตายดิ เฮ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ สู้กองทัพพืชของเราไม่ได้หรอก เพราะแกมันกากเกินไปไง อุ้ยมาสองตัวก็ตายดิครับก็เอาไปดิครับเอาไปดิครับเอาไปดิครับ อัดเข้าไป เป็นไงาย ยังง่ายอยู่ โอ้ยิงโอ้ได้ตัวใหญ่เฮ้ยตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่ เฮ้ยตัวเล็กมันน่ารำคาญเลย น่ารำคาญมากเลยตัวเล็กเนี่ย โอ้ยง่าย สบายมาก กระจายไปทั่ว
เข้ามาเมื่อวานเลย มันก็
อะไร TikTok เดี๋ยวส่งไปให้ที่หลังก็ได้
เข้ามาแล้ว
ชื่อช่อง ปะหนึ่ง โอ้ตัวกระจายนะว่าตัวอะไร เอา
ฟาร์มตะวันก่อนเอาตอนแรกเอาตะวันเลย เอาตะวันเลยเอาตะวันเออ
ตกน้ำไปซะ
ตรงนั้นแหละ
เราต้องเอาตัวนี้ไว้ก่อนนะ
เออตรงนั้นแหละ นี่ตัวนี้ต้องไว้แนวหลังไอ้ตัวปืนไอ้ตัวยิงไกลต้องไว้แนวหลัง ตัวยิงไกลไว้แนวหลังแนวหน้าตะวัน ตะวันไว้หลังสุด เอ้ามันไม่ได้ให้เท่ากันน่ะ
เออจริงด้วย แต่ไม่เป็นไรเราจะได้ใบไม้มา
หรือไม่
ไก่มาแล้วไอ้ไก่ไอ้นกมาแล้วเอ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
มันก็ไม่มีวันตายไงแต่ว่ามัน
คืออะไร
ต้องเหยียบดอกไม้
เหรอ
ก็จะเล่นอะไรวะเนี่ย ให้ตาย8 ตัวใน10 วิ
อ๋อคือเราต้องป้องกันในนี่ใช่ไหม
ต้องการดอกไม้อะไม่ให้เหยียบ
งั้นเราก็วางตรงนี้ไว้ก่อนเลยตัวนั้นไอตัวนั้น ไอตัวยิงอ่ะถั่วลันเตาอ่ะวางไว้ตรงนี้เลยตรงเนี้ยเลยจะได้ป้องกันในนี่ได้
ตัวไหน
วางสักสองแถว
ระวัง มาเยอะๆมาเยอะๆเอาเงินมาเยอะๆ
แล้ว เราก็ค่อยนี่แล้วอย่าเพิ่งวางวางเลยก็ได้แล้วแต่
ออกมาเออเร็วๆดีมาก
เออนั่นแหละ
มาซะ ลวกได้ลวกได้ลวก
แล้วก็ตัวถั่วลันเตารอไว้ตรงนี้เลย ถั่วลันเตารอเลยเพราะว่ามันจะมาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะ คนเตาไว้ได้ต้องใช้ผักกาดอะ
เออ เออเราต้องเรียงผักกาดให้มันแบบมันเท่าๆกันใช่ไหม
ประกาศมาประกาศมา
เออนั่นแหละ
แต่เจ้าหัวกลวยนี่เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย โดนกับดัก
เออตัวนี้ตัว
โดนกับดักไปซะ
หรือไม่ก็วางผักไก่ตัวนี้ตัวนึงตัวเนี้ย เออนั่นแหละ
มันจะได้ช่วยกันจัดการไป
วางละ
ตัวบีใบไม้มันอึดมากเลย แต่ว่าอึดไม่ได้เท่าหัวกลวยหรอก ไปซะ
เออนั่นแหละ พี่ว่าถ้าไม่อยากเสียดอกไม้พี่ว่าต้องวางนั่นแหละ
มันเข้าไม่ได้หรอกมันเข้าแล้วมันไม่มีอะไร ต่อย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 ซะเออ มันต้องวางตัวยิงไว้ด้วยเพราะว่าไอตัวหัวกลวยมันสู้ไม่ไหวมันต่อยไม่ทันหรอก
เออเดือด
ไม่ได้กิน
เนี่ยเราวางหุ่นยนต์ตรงนี้ไม่ใช่คือมันทำไมไม่ชนะแล้ว
เอ้าลืมฆ่าซอมบี้ ไม่มันหมดเวลาแล้วแมงวัน
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาที่ซอมบี้มันจะแบบแต้มซอมบี้มันจะขึ้นน่ะ10 วิใน8 ตัว8 ตัวนี้10 วิ มันจะได้อะ ถามหน่อยเด้ มันต้องเอาตัวโหดๆมา
เนี่ยตัวนี้ ไอตัวไหนตีเร็วเอามาให้หมดเลยตัวตีเร็วอ่ะไม่ก็ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวนี้มา
เออตัวนี้มัน damage ไม่แรงแต่ตี
เนี่ยตัวนี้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  ไอตัวสามหัว
ตัวสามหัวแล้วเราจะเอาอะไรออก
เอาแทนไอตัวทางเตานะ อยู่จะตกแล้ว
โอ้ยกดโดนอีก เขียนได้แล้วได้มาแล้วมาแล้ว นิวช่วยเอาวางหน่อย ช่วยวาง อันนี้ไม่มีปัญหา มันจะมาทางไหน
รอพี่ว่ารอก่อนนะ
เบเกล
รอเก็บก็เก็บตัวแล้วเตาสามหัว
อ่า
นี่เหรอ
คือพี่เกลเวลเท่าไหร่
ทำไม่ได้
แบกน้อยแบกดัน
แม่ งอะไร
จะแบกลงดันในโลกเก่าอ่ะ
พี่เรายังไม่ไหวเลย
ไม่ไหว
ไปแล้วตรงนี้
เราจะเก็บเงินในเกมมันจะสังเกตแล้วก็
วางตรงนี้ด้วย
ไม่วางถั่ววางกระหล่ำปีตรงนี้ดิ รอตัง ได้อยู่ได้อยู่ มันเหยียบดอกไม้เอาน่ะ
มันเหยียบไม่ได้มันบินอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวต้องวาง เดี๋ยวต้องรอถั่วลันเตามา เจ้าหัวกลวยมันมีปัญหาตอนนี้เพราะว่ามันทีเดียวตายแล้ว อ่ะเร็วๆ
ทำไมโอ๊ตไม่กดเฉยๆมันโอ๊ตต้องล่างอย่างเงี้ยป่ะ เออดีอะกินสามแผง
เฮ้ยเอาให้แต้มซอมบี้เยอะเลย เพื่อความปลอดภัยของตัวไว้ก่อน เฮ้ยได้อยู่
ไอตัวบินอ่ะมันไม่โดนมันไม่เหยียบมันไม่เหยียบแต่มันจะลอยเข้ามา
เพราะมันบิน มัน
เฮ้ยตัวนี้มามันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่
มีตัวนั้นอยู่
สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วกัดกัด
ชนะอะ
คือ
ชนะใช่ปะ
yes ชนะแล้ว
โอ้
เมื่อไหร่มันจะได้ cherry bomb เนี่ยมันบอกว่า unlock cherry bomb อยู่
เออแล้วถ้าเกิดแบบ ถ้ามันจะเหยียบเราก็เอาไอ้ตัวกับดักอะวางไว้ตรงนี้ไว้ตรงดอกไม้ก็ได้ใช่ไหม
ก็ใช่
วางได้แต่ว่ามันก็ไม่มันโดนนะ มันถือว่ามันเหยียบออกมานะเฮ้ยเนี่ยอะไรอะ
ไม่ถือ แต่นี่ฮะอันนี้ เนี่ยตัวปัญหาเลย
ห้ามให้ตาย
จะคุ้มกันมันยังไง จะคุ้มกันมันยังไง
นี่ไง
ไอตัวนี้อันตรายสุด
เอา
มัน
ตัวนี้ไปตัวอย่างแรกเพื่อเอามาวางเรียงไว้ตรงนี้เพื่อทำการกัน
แต่ว่าเนี่ยมันตอนนี้มันโหดมันดันตกน้ำหมด
ตัวไหน
ไอตัวนี้ไงตัวดันน่ะ ลองตัวแล้วลองรอบที่แล้วก่อน รอแต้มเงิน ไม่เอานะไม่เอาปืนใหญ่เลยนะ โอเคยังดีอยู่ที่เจ้านี่มา
เค็มคอเลย กินแบบ กินไข่ต้มมาแบบเค็มเค็มไปเลยอะ โอ้ หิวแล้วอะ
อยู่แย่ ชิบเป๋ อ๋อไม่เป็นไรมันกินผ่านถือว่ายังอยู่ รอด้วย รอไว้อีก
อ้าวยิงทีนี่เป็นงี้เลยยิง
อ้าว พัง
ไม่รู้เลย ยิงทีเป็นอย่างนี้เลยอ้าวไม่เป็นไปเปล่า
ตัวถังไม้มาตัวถังไม้มาว่ะ โอ้ไม่ได้เอามิ้นมาด้วยไม่เป็นไร
โอ้โห เอาไปเลย
โดนไปหลายเวฟไปซะ ชิปเป่งละ ฮะ
รู้เหรอ ทำอะไร
ผมแม่
ไม่ดูอะไรคืออะไร
นี่เป็นหนังผี
ใช่เหรอ หนังผีเหรอ
มาละมาละมากันละมากันใหญ่แล้วมากันใหญ่แล้วไม่เอา
เด็กไปเด็กทารกอะ
ไอเด็กทารก
เอ้ยโอ้พี่อยากเห็นแบบไอ้นี่ว่ะ ไอ้ตัวที่มันอยู่ที่มันยืนบนหลังคาไอ้ตัวแบบตัวใหญ่หุ่นยักษ์อะหุ่นยักษ์อะ
อ๋อมันต้องภาคหนึ่ง
โอ้มีนะไม่มี
ไม่มี
อันนี้มีภาคอะไร
ในภาคสอง มันชักจะเยอะเกินไปแล้ว
นกนะ
ไม่เอา มันดึงไอ้นั่นออก ไอเด็กทารกจะรู้เรื่องขนาดนี้เลยไอเด็กทารก
เด็กทารกมันบอกว่ากูเก่งทำไม อะไรกูเก่ง
อัดคลิปสัก20 นาทีเลย24 วันก็คือ1 เดือนไม่ใช่ละเพราะว่าขนาด24 ชั่วโมงยังเป็น1 วันเลย <laughs> ว่าอัดคลิปอยู่นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันงั้นขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยไปละ